ครับวันนี้มาดูรถไถอ่อนสั่งทำพิเศษนะครับ จากลูกค้า ขานุวรรัตน์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อันนี้โครงลูกค้าเอามาให้เราดัดแปลงให้นะครับ โดยที่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษตรงที่พื้นกระบะสามารถกระดกได้ นะครับ เรามาดูวิธีการกระดก ของรถตัวนี้กันนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องปลดสลัก safety ก่อนนะครับ เป็นสลัก safety นะครับ แล้วก็โยกลงให้สุดนะครับ แล้วพื้นตรงนี้ก็จะกระดกได้ นะครับ กระดก เพื่อที่ลูกค้าจะไปขนไม้ยูคาลิปตัสนะฮะ จะกระดกได้เยอะ แล้วของเราก็มีแหนบ มีล้อ มี เรียบร้อย นะ เวลาล็อกก็ล็อกปกติ นะครับ ล็อกปกติ แล้วก็ใส่สลัก safety ไว้ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยางขอบ 15 นะครับ เป็นดุมล้อจะเป็นลูกปืนนอน ครับ เราลองมาดูรอบคันกันครับ แหนบก็เสริมพิเศษนะครับ 8 ชั้น เพื่อการบรรทุกหนัก จุดหมุนต่างๆ แล้วก็เป็นบูชเป็นเพลานะฮะ เพื่อความแข็งแรง ในการใช้งาน ส่วนตัวล็อก ข้างหน้า เราก็เป็นปากนกแก้วครับ อย่าง หนาแข็งแรงนะครับ ส่วนชุดบังคับเลี้ยวก็เป็นชุดแบบยกขาเหยียบเอานะครับ นะ